สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปรี้ยวค่ะ
ป๊อปค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ในรายการ หนึ่ง นาทีสิ่งดีๆ ในช่วงโควิดค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนเนาะก็มีเรื่องราวของน้องมดนะคะ
ใช่
เป็นเรื่องราวดีๆของน้องมดที่น้องมดเนี่ยเขาแชร์ให้เราฟัง
ใช่ค่ะ ก็คือพี่มดน่ะติดตามรายการของเราเขาก็เลยส่งคลิปเล่าเรื่องราวดีๆมาให้เราฟัง่ค่ะ
อืม ใช
เราไปฟังกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มดนะคะ วันนี้มดจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ คือมดเนี่ยทำงานเป็นนิติบุคคลอพาร์ตเมนต์ด้วย แล้วก็ขายอาหารตามสั่งอยู่หน้าออฟฟิศไปด้วยนะคะ ก็คือในช่วงโควิดเนี่ยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่ามันทำให้มดเนี่ยได้มุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตมุมมองใหม่ๆในการทำธุรกิจค่ะ อย่างเมื่อก่อนเนี้ยร้านข้าวมดเนี่ยคือขายเน้นขายหน้าร้านอย่างเดียว โดยที่แบบไม่ได้เน้นทำสื่อออนไลน์ ไม่ได้เข้าแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเลย พอคิดว่าเอ๊ะทุกวันนี้เราก็ยังขายได้อยู่ มีลูกมีฐานลูกค้าในระดับหนึ่ง อ่าพูดง่ายๆคือถ้าเกิดมดอยู่ร้านคนเดียวเนี่ยก็จะทำไม่ค่อยทันในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาเข้าวิกฤตโควิด ยอดขายก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะไม่กล้าออกมาซื้อข้าวอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ากลัวโรคระบาด ทำให้มุมมองธุรกิจในการทำธุรกิจของมดเนี่ยเปลี่ยนไป คือจากที่ไม่เคยสนใจสื่อออนไลน์เลย ก็เลยพอยอดขายมันตกลง ก็เลยลองมองมุมใหม่ๆว่าเอ๊ะเราก็เลยต้องเปลี่ยนมุมมองว่าเราก็ต้องอ่าทำยังไงก็ได้ให้ยอดขายร้านเรามันอยู่ได้ในช่วงวิกฤตโควิดอันนี้นะคะ ก็เลยทำให้มดเนี่ยหันกลับไปมองว่าเออเราก็ต้องทำสื่อออนไลน์เพิ่มมากขึ้นเออเอาเข้าแอปพลิเคชัน Grab Foodpanda ไลน์ แมน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ความคิดมดเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนคิดว่าพวกสื่อพวกนี้ไม่ได้จำเป็นเลย แอปพวกนี้ไม่ได้จำเป็นเลยต่อร้านร้านของมดเองนะคะ พอได้เริ่มทำเลยทำให้ความคิดเปลี่ยนว่าเออมันก็ช่วยให้ยอดขายเราเพิ่มมากขึ้นจากแต่ก่อน เอ๊ะทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆ เรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับคนอื่น แต่สำหรับมดมันทำให้ความคิดมดเปลี่ยนไป มันก็เป็นสิ่งดีๆในชีวิตเรื่องนึงที่เข้ามาวิกฤตเนี้ยค่ะ ที่เข้ามาก็เป็นความสุขเล็กๆของคนค้าขายธุรกิจเล็กๆของมดนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมพี่เปรี้ยวคะฟังคลิปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
น้องมดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าเขามีทัศนคติที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยน้องเขาไม่ไม่ได้สนใจที่จะทำการขายของเนี่ยในสื่อออนไลน์นะคะแต่หลังจากมีโควิดเนี่ยน้องเขาก็เปิดใจมากขึ้นเปิดใจมากขึ้นที่จะทำ
อืม ใช่ค่ะ
การตลาดในนั้นอืม
ใช่ค่ะก็คือว่าจากที่เมื่อก่อนไม่ได้เปิดใจก็รู้สึกว่าตัวเองควรจะปรับเปลี่ยนตามเหตุการณ์ที่เกิด่ขึ้นพี่พี่มดก็เลยปรับเปลี่ยนก็คือใช้บริการของกลุ่ม
ใช
ไลน์ แมน หรือว่า Food Panda หรือว่า
ค่ะ
Grab แทนนะคะ
ก็ถือว่ามีทัศนคติที่ดีเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็เปรี้ยวก็อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่ชมรายการของเรา มีทัศนคติแล้วก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตในช่วงโควิดนี้นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ป๊อปกับพี่เปรี้ยว
ค่ะ
ก็ต้องลาไปก่อนแต่ก่อนลาไปก่อนค่ะพี่เปรี้ยวทุกคนก็อย่าฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้
ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ป๊อปกับพี่เปรี้ยวต้องขอตัวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ